สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับ Channel ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ Genshin Impact สามจุดแปด เพิ่งเปิดตัวไปเนาะซึ่งมันก็เหมือนเป็นประเพณีของช่องของผมเลยที่จะมาสอนลงตัวเกม Genshin เพื่อให้สามารถเล่นได้ในเครื่อง Mac ที่ใช้ชิป Apple นะครับไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็น M one M two ก็ตาม แต่ครั้งนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำไกด์นี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวิธีการมันค่อนข้างนิ่งแล้ว แล้วมันไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากมากมายอีกแล้ว แค่โหลดทุกอย่างมาติดตั้ง ให้พร้อมกันปุ๊บก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนี้กันเลยดีกว่าที่ ถ้าดูขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บ สี่จุดศูนย์ ออกมาก็ทำได้ สี่จุดหนึ่ง ออกมาก็ทำได้ไปยาวๆเลยนะครับ ใช้วิธีการนี้วิธีการเดียวนะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องมีโปรแกรมที่ใช้ในการติดตั้งตัวไฟล์เกมก่อนนะครับ และทำให้ตัว Mac เนี่ยมันสามารถเล่นไฟล์เกม Genshin Impact ได้ จากเวอร์ชัน iOS เอามาเล่นใน Mac ของเรานะครับ โปรแกรมที่พูดถึงก็คือตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า Playcover นั่นเอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชัน Beta สามจุดศูนย์ Beta เนี่ยมันสามารถติดตั้งแล้วเล่นได้เลยนะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมเชื่อว่าอันนี้แหละ เอ่อเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยู่ใน Discord แล้วเนี่ยให้เข้ามาที่ announcement แล้วก็มาดูอันล่าสุดเลยนะครับ มันจะมีลิงก์ไปที่หน้า GitHub ของเขานะครับ เราก็ไปตามเลยเนาะแต่ว่าเอ่อ ถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า GitHub ได้เลยนะครับ เราจะทำการดาวน์โหลดตัวเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ beta นะครับ ก็จะมี list ของ เอ่อ คนที่ทำแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เราก็จะดาวน์โหลดตัวเป็น เอ่อ playcover สามจุดศูนย์ beta หนึ่ง dot D M G ตรงนี้นะครับ ขนาดไฟล์ประมาณ สี่จุดแปดหก เมกะไบต์ตรงนี้กดดาวน์โหลดมาได้เลยครับ อ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เปิดตัวไฟล์ติดตั้งขึ้นมา แล้วก็ลากตัวแอปเนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์แอปพลิเคชันนะครับ เสร็จปุ๊บ พอตัวโปรแกรมอยู่ในโฟลเดอร์แอปพลิเคชันแล้วเราก็ทำการเปิดมันขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็มันจะเตือนนะครับ ก็ให้เรากด เอ่อ อนุญาตโปรแกรมมันขึ้นมาได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชัน Official คือ สองจุดศูนย์ห้า นะ แต่ตอนนี้คุณใช้ สามจุดศูนย์ Beta อยู่ คุณจะกลับไปใช้ สองจุดศูนย์ ไหม ไม่นะครับ เราต้องการใช้ สามจุดศูนย์ Beta เพราะฉะนั้นก็กด skip ไปเลย โอเค หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม Playcover เวอร์ชัน Beta สามจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องหาไฟล์ติดตั้งตัวเกม Genshin Impact เวอร์ชันล่าสุดมาลงในเครื่องของเรานะครับ ซึ่งมันจะเป็นไฟล์ ipa นะครับ นามสกุล ipa ซึ่งมันเป็นไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งแอปจาก iOS นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราจะเอาไฟล์ติดตั้งธรรมดาธรรมดามาไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นไฟล์ติดตั้งที่ผ่านการถอดรหัสมาแล้ว พอมันถอดรหัสมาแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถเอามาลงใน Mac ของเราได้ แล้วก็เล่นผ่านตัวแอป Playcover ได้ ทีนี้เราจะไปหาไฟล์เอ่อตัว เกมตัวติดตั้งเกมที่ถอดรหัสมาจากไหนนะครับ แหล่งแรกนะครับ แหล่งแรกก็คือที่เว็บไซต์ decrypt นะครับ decrypt day นะครับ สามารถ search ใน Google ได้เลยนะ ก็มาที่เว็บไซต์ decrypt day นะครับ แล้วก็ search คำว่า Gen Genshin ได้เลยนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์แรกเลยนะครับ พอคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีรายชื่อสำหรับการ มันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดดาวน์โหลดอยู่ตรงตรงกลางหน้าเว็บนะครับ ซึ่งลิงก์แรกเนี่ยจะเป็นลิงก์พรีเมียมที่เราจะโหลดไฟล์มาจากเว็บนี้โดยตรงนะครับ ส่วนอันอื่นที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็น Google Drive นะครับที่เขาอัพลงเอาไว้ แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ Dropbox แล้วก็ OneDrive แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ ดูว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุด ตอนนี้ก็คือ สามจุดแปด เนาะ แล้วก็เลือกลิงก์ดูได้เลยนะครับ ซึ่งปัญหาในวันแรกนะครับ ปัญหาในวันแรกที่ที่เกมมันอัปเดตเพิ่งอัปเดต patch ใหม่อย่างเช่นวันนี้ที่มันเพิ่งอัปเดต patch สามจุดแปด น่ะ ทุกคนน่ะจะมาลุมดาวน์โหลดจากลิงก์เดียวกันนะครับ แล้วถ้าเป็น Google Drive เนี่ยนะครับ เวลาเรากดดาวน์โหลดไปเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยถ้าลุมดาวน์โหลดกันอ่ะ มันจะถูกไฟล์มันจะถูกล็อกเอาไว้ไม่ให้ดาวน์โหลด เพราะว่ามีคนดาวน์โหลดเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองลิงก์หนึ่งไม่ได้ใช่ไหมอ่าลองลิงก์สองนะครับ ลิงก์สองได้ไหม ลิงก์สองก็เต็มนะครับ โหลดไม่ได้เหมือนกัน ถ้างั้นเอาลิงก์ลิงก์ด้านล่างนี้เลยแล้วกัน โอเค ถ้าเป็น Dropbox นี่ได้อยู่นะครับกำลังโหลดอยู่ที่ความเร็วก็ดีพอสมควรเลยแค่ประมาณ สาม นาทีก็เสร็จแล้ว ไฟล์ประมาณ สองจุดห้าหก กิก อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปลองกันดูเองนะครับว่าลิงก์ไหนมันใช้ได้ ลิงก์ไหนใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าลิงก์ทั้งหมดนี้ใช้ไม่ได้เลยล่ะ สักลิงก์ทำยังไงดีนะครับ ก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งคือเราจะดาวน์โหลดจากอีกเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า decryptkit นะครับ ให้เราเข้าไปที่ GitHub ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วเราก็ไปโหลดมาที่มาที่ตรงเอ่อมาที่ตรงหน้าเว็บไซต์ของ decryptkit ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดเลยเพิ่งอัปเดตเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ เป็นไฟล์ ipa นะครับ decrypt หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ipa เนี่ยดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลากไฟล์ติดตั้งที่เพิ่งดาวน์โหลดเนี่ยมาใส่ใน Playcover นะครับ เราจะได้เป็นแอปที่มีหน้าตาสีดำๆกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ที่ชื่อว่า decryptkit นะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้เนี่ยมันก็จะให้ทำการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็สมัครไปให้เรียบร้อยนะครับ ใส่อีเมลไป ทีนี้พอเราสมัครสมาชิกของไอตัว decryptkit เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรากดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ Add Source to Playcover นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาก็กดโอเค ทีนี้เนี่ยเราจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์เกมโดยตรงจากตัวแอป Playcover ได้แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สังเกตดูตรงนี้เนี่ย Genshin Impact เนี่ยนะครับขึ้นมาเลยเป็นอันแรกเนี่ยมันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สามจุดแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาได้ไหมคลิกขวาไม่ได้คลิกตรงปุ่มดาวน์โหลดด้านหน้ามันก็ได้นะครับ ดูซิจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ต้องกด double click นะครับ มันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์เกมที่ถูกถอดรหัสแล้ว มาจากเซิร์ฟเวอร์ของตัวแอป decryptkit โดยตรงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับว่าเวอร์ชันมันตรงไหม สามจุดแปด เนาะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มีเกมอื่นให้ลองด้วยนะ Honkai Impact Honkai Star Rail อันนี้ก็ลองไปทดสอบกันเอาเองนะครับ ว่ามันเล่นได้ไหม เราก็กลับไปที่หน้าแอป Library นะครับ ตัวเกมก็จะขึ้นมาพอดีนะตัวเกมก็จะขึ้นมาพอดี หรือถ้าใครดาวน์โหลดเป็นไฟล์ ipa มาจากเว็บ decrypt day เนี่ยนะครับ ให้เราลากไฟล์ ipa ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเนี่ย โยนลงไปใส่นะครับ โยนลงไปใส่แอป playcover ให้เลย แล้วมันก็จะติดตั้งแล้วก็จะได้แอปหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าก่อนนะครับ คลิกขวาที่ไอคอนมันนะครับ แล้ว setting หน้าต่างแรกที่เราต้องค่าคือต้องไปที่แท็บ bypasses นะครับ แล้วติ๊กถูกที่ enable play chain ตรงนี้นะครับสำคัญมาก เป็นขั้นตอนที่ถ้าเราติ๊กไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับการปิดเปิดระบบรักษาความปลอดภัยผ่าน command line อะไรของ Mac อีกต่อไปแล้วนะครับ ติ๊กถูกแค่ตรงนี้ที่เดียวก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับ แล้วเราอยากจะตั้งค่าอย่างอื่นก็ลองดูได้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย Metal เอช ยู ดี ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยบอก frame rate ที่เกมมันรันให้เราได้ อันนี้ถ้าใครอยากดูก็กดติ๊กถูกตัวนี้ได้นะครับ กราฟิกนะครับ ก็เลือกเอาตามใจเลยของผมมันเป็น Mac M1 ผมก็จะเลือกเป็นชิป M1 เหมือนกันละกันนะครับ ขอเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ละกันจะได้รันง่ายๆหน่อย อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็ render เอ่อ resolution scale เนี่ยจะขอเป็น หนึ่ง นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี เต็มๆนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็กด double click ที่ตัวเกมเพื่อเข้าเล่นได้เลย การเข้าเล่นครั้งแรกเนี่ยจะต้องใช้เวลาโหลดนานนิดหนึ่งนะครับ ก็รอมันสักพักอ่ะ เห็นไหม ตอนนี้ตัวเกมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง frame rate ที่เราเพิ่งติ๊กถูกไว้เมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาด้วย แล้วก็ทำการล็อกอินตามปกติได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเกม เอ้ย ของตัวคอมเราอีกแล้วนะครับ โอเค ในที่สุดก็ดาวน์โหลดเสร็จสักทีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเข้าได้ไหม ยี่สิบ กว่ากิก อ่ะ ถ้าขึ้นหน้าดาวน์โหลดมาอย่างนี้น่าจะโล่งใจแล้วนะครับ ว่าวิธีการนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือขอแค่ใช้ตัวแอป playcover สามจุดศูนย์ เวอร์ชัน beta นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ ipa ของตัวตัวเกมได้ถูกถอดรหัสเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาติดตั้งแค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ และน่าจะใช้วิธีการนี้ไปได้ยาวๆนะครับ ถ้า สี่จุดศูนย์ ออกมาก็ไปหาไฟล์ สี่จุดศูนย์ มาติดตั้งโดยการที่เรา uninstall ไอตัวเวอร์ชันเก่าออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไฟล์เวอร์ชันใหม่มาลงซ้ำก็น่าจะใช้งานได้นะครับ
We should go pay a visit to the Knights of Favonius when we have a moment.
โอเค นะครับ ลื่นขึ้น เยอะเลย ก็หวังว่าไกด์นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆ
Wonder what's up this time.
ได้ไปเล่น Genshin ใน Mac ของตัวเองสักทีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึง เอ่อ mihoyo เขาไม่ยอมทำลง Mac สักทีนะครับ มีปัญหาอะไรแค่เอาตัวเกม แค่เอาตัวเกมของเวอร์ชัน iPad iOS มาลงมันก็เล่นได้แล้วอะผมก็ไม่รู้เนาะว่าทำไมเขาถึงกักอยู่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการใต้ดินแบบนี้ต่อไปนะครับ น่าจะไม่ต้องมีคำถามอะไรนะ ผมว่าดูไกด์นี้เสร็จแล้วคงไม่มีคำถามอะไรนะครับ แต่ถ้ามีจริงๆก็ลองคอมเมนต์มาข้างใต้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองตอบเท่าที่ตอบได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You think I've got a sharp